สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ Real Yields หนุนยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นทั้งเส้น จุดระเบิดแรงเทขายสินทรัพย์ทั่วทั้งกระดาน นักกลยุทธ์ KTAM ชี้ต้นเหตุสำคัญคือ Dot Plot ประมาณการ Fed Funds Target Rates ปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ถูกยกขึ้นมาครึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งผลเสมือนการขึ้นดอกเบี้ย เศรษฐกิจสหรัฐน่าจะอ่อนแรงลงในไตรมาสสุดท้าย หลังเงินออมส่วนเกินหมดไป ลูกหนี้การศึกษา สี่สิบสาม ล้านคนต้องกลับมาชำระดอกเบี้ยอีกครั้ง หลังลันล้ามา สาม ปีครึ่ง สหภาพแรงงานรถยนต์ประท้วงใหญ่ ปัจจัยการเมืองจ่อซ้ำด้วย government shutdown หากสภาคองเกรสตกลงกันไม่ได้เรื่องงบประมาณ สารพัดปัจจัยถ่วงเหล่านี้ค่ะ คงเพียงพอยับยั้งไม่ให้เฟดขึ้นดอกเบี้ย สยบยิวแท้จริงซึ่งพุ่งทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ไปไกลหลายช่วงอายุ ให้กลับลงมาหาจุดสมดุลใหม่ใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ ยุติรอบการ rebound ระยะสั้นของ ยู เอส ดอลลาร์ ทั้งหมดนี้ค่ะ จะช่วยแปรเปลี่ยนสถานการณ์ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ หนุนราคาสินทรัพย์ปรับตัวขึ้นรอบใหญ่ โดยเฉพาะอะไรๆที่ชอบดอลลาร์อ่อนค่า นักกลยุทธ์ KTAM เดินหน้าจัดหนักระดับ All In เข้าซื้อทุกตลาดที่เราเน้น ทั้งกองทุนกลุ่มโภคภัณฑ์ หุ้นจีน หุ้นเวียดนาม รวมถึงหุ้นไทยค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่จุดสองหก จุด บวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound ทางเทคนิค หลังร่วงแรง โดยมีการซื้อกลับในหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะตัว อย่างโรงไฟฟ้า หลังรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือ โดยให้ปตท.ลดค่าก๊าซ และกฟผ.เว้นเก็บหนี้ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบหกบาทสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ภาพรวมเงินบาทยังเคลื่อนไหวไปในโซนอ่อนค่า จากปัจจัยสำคัญคือ ประธานเฟดออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีก จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อ ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงค่ะ เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลว่าเฟดอาจคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไป ขณะเดียวกันค่ะ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุ สิบ ปี พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบ ปี นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม จุด ลบ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ ตามทิศทางตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ ซึ่งถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในปีนี้เพื่อควบคุมเงินเฟ้อ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันแปดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการไว้ โดยความกังวลดังกล่าวค่ะ ส่งผลให้นักลงทุนเทขายหุ้นออกมาเป็นวงกว้าง ซึ่งรวมถึงหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ จ็ดสิบจุดสี่สอง จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสามร้อยสามสิบ จุด ลบ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสามจุดเก้าแปด จุด ลบ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัส โดยถูกกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวขึ้น เนื่องจากธนาคารกลางรายใหญ่ทั่วโลกบ่งชี้ว่าจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงต่อไปเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบสามจุดเก้าศูนย์ จุด ลบ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดหก จุด ลบ หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับข้อมูลรายงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐ ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเก้าดอลลาร์หกสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลว่าภาวะอัตราดอกเบี้ยสูงอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน อย่างไรก็ดีค่ะ ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดขยับลงเพียงเล็กน้อย เนื่องจากข่าวรัสเซียประกาศระงับส่งออกน้ำมันทั่วโลก เป็นปัจจัยหนุนตลาดในระหว่างวัน ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสามดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัส เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันตลาด โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และโอกาสการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนได้ทั้งในตลาดขาขึ้นและขาลงกับกองทุนเปิด KTAM Twin Structure Complex Return หนึ่ง วาย หนึ่ง หรือ เค ที Twin หนึ่ง วาย หนึ่ง อายุประมาณ หนึ่ง ปี เป็นกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน เสนอขายครั้งเดียวระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทย และผู้สนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุน ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ